บทสรุปสั้นๆนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ที่ผมได้เพิ่งมีโอกาสอ่านไปนะครับหนังสือที่มีชื่อว่า Stealth War: How China Took Over While America's Elite Slept ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศจีน หนังสือเล่มนี้จาก Robert Spalding นะครับมีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Book นะครับวันนี้จะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ถือว่าน่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับที่ มีการเปิดเผยมาจากนักเขียนที่ถือได้ว่าเป็นคนวงในที่แท้จริงมากๆนะครับที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเพราะว่าทาง Robert Spalding เองเนี่ยทำงานในหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับรวมถึงในกองทัพอากาศนะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีมุมมองที่ลึกซึ้งในหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นมุมมองด้านเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านหนังสือของอเมริกาเนี่ยก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นการรับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียวแต่ว่าผมก็จะมาเล่าในส่วนที่น่าสนใจนะครับจากหนังสือเล่มนี้ก็มีหลายประเด็นที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจมากๆการที่ชื่อหนังสือ Stealth War เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าไปขโมยข้อมูลเครื่องบินทิ้งระเบิดของอเมริกาอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นสงครามชิงทรัพย์ซึ่งเป็นการที่จีนทำสงคราม6แนวรบอย่างเงียบๆนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจการทหารการทูตเทคโนโลยีการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐและดูเหมือนว่าเขาจะได้รับชัยชนะไปแบบเงียบๆนะครับโดยที่กลุ่มชนชั้นนำของอเมริกาเนี่ยอาจจะตั้งตัวไม่ทันเลยด้วยซ้ำแต่หลายๆมุมมองเนี่ยมันค่อนข้างเป็นมุมมองที่ค่อนข้างแข็งกร้าวมากๆนะครับมันเป็นเหมือนกับข้อมูลที่มองจีนด้านเดียวมากจนเกินไปนะครับจากหนังสือเล่มนี้เพราะว่าทาง Robert Spalding เองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นนายทหารสายเหี่ยวมากๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบสิ่งที่จีนทำนะครับหนังสือเล่มนี้จึงถ่ายทอดหลายๆเรื่องนะครับที่เขามองว่าสหรัฐเนี่ยตามจีนไม่ทัน โดยเฉพาะการรับเอาเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับจีนก็เป็นประเทศที่เลียนแบบเทคโนโลยีได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับหลายๆเทคโนโลยีพวกเขาเนี่ยโอ้โหแค่มีการไปลงทุนอย่างรถไฟความเร็วสูงเทคโนโลยีอาวุธเรือรบต่างๆนะครับหรือว่ามือถือเครือข่ายโทรคมนาคมนะครับหลายๆอย่างมากๆนะครับที่พวกเขาสามารถก๊อปปี้และพัฒนาได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับแต่ส่วนตัวผมเองก็มองว่าการคัดลอกแล้วก็มาพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าในหลายๆประเทศเนี่ยการก่อร่างสร้างตัวกับประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันเองนะครับพวกเขาก็ทำแนวนี้มาก่อนทั้งนั้นนะครับเป็นการก๊อปปี้แล้วก็มาพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับสุดท้ายผู้คิดค้นอย่างอเมริกาเนี่ยก็เสียเปรียบ ประเทศเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนด้านแรงงานนั่นเองนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยมีแรงงานที่ถูกมากๆแต่มีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับว่า ประเทศจีนเองเนี่ยเข้าไปแทรกซึมในหลายภาคส่วนมากๆนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็พยายามล็อบบี้ในอเมริกาเนี่ย ด้วยรูปแบบการเมืองนะครับแม้มันจะไม่มีการคอร์รัปชันอย่างที่เราเห็นในประเทศต่างๆมากมายนะครับนักการเมืองถูกนำไปลงโทษเรื่องคอร์รัปชันเราจะเห็นข่าวว่าอเมริกาเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอเมริกาเนี่ยใช้รูปแบบของการล็อบบี้นะครับมีล็อบบี้ยิสที่ทำเรื่องราวแบบนี้ได้แบบถูกกฎหมายนะครับมันก็คือการยัดเงินใต้โต๊ะนั่นแหละครับเพื่อหาผลประโยชน์จากนักการเมืองไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีผลประโยชน์มากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ธุรกิจหลายอย่างมากๆนะครับต้องอาศัยนักการเมืองนะครับในการล็อบบี้เพื่อไปทำการโหวตในสภาผ่าน กฎหมายอะไรต่างๆเพื่อป้องกันธุรกิจของพวกเขานั่นเองนะครับซึ่งมันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับมันเป็นการแลกผลประโยชน์แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของคอร์รัปชันอย่างในโลกทางตะวันออกในประเทศอย่างประเทศเราประเทศเอเชียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับที่เห็นนักการเมืองถูกลงโทษแต่อเมริกาเนี่ยแทบจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำสิ่งนี้ได้แบบถูกกฎหมายแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่นั่นเองนะครับมันก็เป็นช่องโหว่ที่สำคัญมากๆเมื่อมีทุนโดยเฉพาะจากประเทศจีนทุนหลักๆของประเทศของพวกเขาเนี่ยก็มาจากรัฐบาลนะครับผ่านหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนเนี่ยแทบจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้แบบเบ็ดเสร็จแม้กระทั่งบริษัทเอกชนนะครับก็ต้องแทบจะกราบแทบเท้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับอย่างที่เราเห็นการกวาดล้างบริษัทเทคโนโลยีมากมายนะครับแจ็คหม่าเองโอ้โหโดนเละเทะมากนะครับไม่มีใครมีอำนาจเหนือกว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนและประเทศจีนนะครับเพราะว่ามันเป็นสถาบันเดียวกันนะครับพวกเขาควบคุมทุกอย่างได้แบบเบ็ดเสร็จทั้งสื่อทั้งเครือข่ายโซเชียลมีเดียระบบ messaging การแชทต่างๆภายในประเทศ WeChat เองก็ถูก control นะครับถูกมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบริษัทเอกชนบริษัทเทคโนโลยีก็ถูกควบคุมอีกชั้นหนึ่งโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเองนะครับไม่สามารถที่จะแสดงอะไรแสดงความคิดเห็นอะไรที่ขัดกับพรรคคอมมิวนิสต์อย่างที่แจ็คหม่าทำไปนะครับโหเละถูกกวาดล้างแทบจะหมดนะครับไม่ใช่แจ็คหม่าโดนคนเดียวนะครับบริษัทเทคโนโลยีหลายๆแห่งของประเทศจีนเนี่ยโดนหางเล่ไปด้วยนะครับถือเป็นอุดมการณ์ที่มีความแตกต่างกันชัดเจนมากๆนะครับระหว่างทางฝั่งอเมริกากับประเทศจีนแต่โลกเรามันผ่านอะไรมามากมายนะครับมันไม่มีการปกครองใดที่มันบอกว่าดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดนะครับโลกเราเป็นพันปีเป็นหมื่นปี ตอนนี้เนี่ยเราจะอาจจะเห็นระบอบประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโลกทุนนิยมเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าโลกเรามันมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลานะครับผ่านการขับเคลื่อนของโลกเราที่เปลี่ยนไปมันน่าสนใจนะครับประเทศจีนเองเนี่ยมีการเชื่อมต่อสร้าง One Belt One Road นะครับเส้นทางสายไหมยุคใหม่ที่เชื่อมต่อไป2ใน3ของโลกนะครับทั้งในเอเชียในแอฟริกานะครับพวกเขาเข้าไปแบบเงียบๆนะครับเข้าไปลงทุนผ่านบริษัทรัฐวิสาหกิจของประเทศจีนแล้วก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานมากมายให้กับทางฝั่งแอฟริกานะครับซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตสินค้าจีนก็กระจายไปมากมายนะครับพวกเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อรองรับอนาคตของประเทศจีนนั่นเองนะครับมันเป็นวิสัยทัศน์ระยะยาวของจีนนะครับก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจอย่างการสร้างท่าเรือการสร้างรถไฟความเร็วสูงมาแถบประเทศเราในแถบ ลาวเองหรือว่าเชื่อมต่อมาที่ไทยเนี่ยมันก็คล้ายๆกันครับแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็คือสุดท้ายเขาต้องการปลดแอกจากทุกสิ่งนะครับให้ประเทศเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับไม่ให้โลกตะวันตกมายุ่มย่ามอะไรมากนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้บอกถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะธุรกิจในอเมริกาเองหลายๆธุรกิจที่ถูกทุนจีนเข้าไปครอบงำนะครับมันก็ไม่ต่างจากหลายๆประเทศนะครับพอสินค้าจีนเข้ามาโอ้โหตีตลาดท่วมแตกนะครับแล้วก็พ่อค้าชาวจีนก็บุกมาพ่อค้าคนกลางชาวไทยเองเนี่ยก็แทบจะอยู่ไม่ได้กันแล้วนะครับในตอนนี้ในแพลตฟอร์ม Marketplace ชื่อดังต่างๆเนี่ยสินค้าจีนทะลักมากนะครับมันเกิดขึ้นทุกประเทศนะครับแม้กระทั่งในอเมริกาเองมันมีตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับที่เป็นสินค้าที่คล้ายๆกับ TV Direct นะครับของประเทศอเมริกาแล้วก็โอ้โหตอนแรกเนี่ยขายได้ดีมากๆนะครับก่อนที่จีนจะบุกเข้ามาเห็นสินค้าพวกนี้ก็ทำเลียนแบบนะครับที่สำคัญพวกเขาสามารถเข้าไปขายในตลาด Amazon สร้างร้านค้าอีคอมเมิร์ซอย่าง Shopify นะครับแล้วก็เข้าไปขายในประเทศสหรัฐอเมริกาได้เป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสามารถเข้าไปขายได้อย่างง่ายๆสบายๆแล้วก็มีการเจรจากับบริษัทไปรษณีย์ของอเมริกาเองนะครับให้สามารถส่งสินค้าเหล่านี้ได้ราคาถูกมากๆนะครับทำให้นักธุรกิจในอเมริกาเนี่ยถึงกับปวดหัวนะครับธุรกิจ TV Direct ของพวกเขาเนี่ยถูกสินค้าจีนถาโถมเข้ามาใน Amazon นะครับทำให้แยกไม่ออกมันเหมือนแทบจะทุกอย่างนะครับลูกค้าก็แยกไม่ออกนะครับว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมแม้จะขอความช่วยเหลือจากรัฐสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าจีนใช้เงินอุดหนุนเข้ามาในหลายๆภาคส่วนของอเมริกานะครับทั้งโลจิสติกเองนักการเมืองเองก็ตามนะครับมีหลายๆคนที่สนับสนุนหรือมีความเชื่อมต่อมีผลประโยชน์ทับซ้อนในประเทศจีนมีนักการเมืองในหลายๆรัฐเนี่ยก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนนะครับเขาก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับสุดท้ายมันคือความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดนะครับมันไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้อย่างชัดเจน รวมถึงยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่มีความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้ทั้งเรื่องของสงคราม 5G เองนะครับที่เราจะได้เห็นถึงการถูกแบนของหัวเว่ยไปนะครับมันก็มีประเด็นที่มีความเซนซิทีฟเรื่องของข้อมูลนะครับว่าทางอเมริกาเองเนี่ยรวมถึงประเทศทางตะวันตกกลัวว่าจีนเมื่อสามารถยึดโครงสร้างพื้นฐานได้ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะสอดแทรกอะไรเข้าไปได้นะครับผ่านเครือข่าย network 5G เพราะว่ามันจะเป็นเครือข่ายหลักในโลกยุคอนาคตหรือแม้กระทั่งการนำเอาเงินลงทุนจาก ทางฝั่ง Wall Street เองนะครับเข้าไปลงทุนในประเทศจีนแต่ว่าไม่สามารถที่จะนำเงินออกมาได้นะครับแล้วก็ไปทำในภาคอสังหาริมทรัพย์ให้บูมจนเกินจริงซึ่งมันก็เริ่มมีข่าวมานะครับอย่างที่เราได้ทราบกันในเรื่องภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศจีนที่โอ้โหสร้างกันไปจน oversupply นะครับแล้วก็ไม่มีคนเข้าไปอยู่มีเมืองผีเมืองร้างด้วยซ้ำนะครับมีนักข่าวเข้าไปทำข่าวแล้วก็พบว่าโอ้โหเมืองสร้างแต่ตึกแต่ไม่มีคนอยู่มีคนอยู่น้อยมากๆนะครับในหลายๆเมืองของประเทศจีนมีเรื่องราวอีกหลายเรื่องนะครับที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้แต่ว่าหลายๆเรื่องก็ต้องมีการฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่ามันเป็นการตีความด้านเดียวจากโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงสายเดี่ยวอย่าง Robert Spalding นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของหนังสือ Stealth War ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ